บ่อที่สองครับ ตัวนี้บ่อที่สอง ตัวนี้คือ submerse หลุดครับ เชือกสลิงขาด submerse หลุดลงไปข้างล่าง แต่ว่าจะทดสอบดูระบบก่อนครับว่ามันทำงานปกติไหม แต่ว่าเปิดเมื่อกี้นี่ submerse ไม่ทำงานครับ มีสัตว์ประหลาดอยู่ด้วยครับซากศพครับ ตัวนี้ควรกันแมลงกันมดควรจะมีชอล์กมาวางไว้ในตู้เลยนะครับ ชอล์กกันมดกันแมลง ตัวนี้ตู้อินเวอร์เตอร์ run ทำงานปกติ แต่ว่าน้ำไม่ไหล ขึ้น error Stop Reset Stop Reset กล่องอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับ มีซิมด้วย มีฐาน BIOS ด้วยนะครับ มีการตั้งโปรแกรม มีไมโครคอนโทรลเลอร์ CPU มีเสาอากาศ มีซิมตัวนี้ครับ ใส่เสาอากาศเอาไว้ ไม่ทราบว่าน่าจะสั่งงานทางโทรศัพท์หรือเปล่านะครับ มีซิมด้วยนะครับ มีซิม เป็นตู้ยี่ห้ออะไรนี่ ชาคิดนะครับ ชาคิดอ๋ออินเวอร์เตอร์ของชาคิดนะครับ บริษัทชาคิด ใครเคยซ่อม ใครเคยตรวจเช็คก็ขอข้อมูลขอรายละเอียดด้วยนะครับ ตอนนี้ปั๊มไม่ทำงาน